ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาทดสอบผนังของปิงปองซึ่งอัดด้วยโฟม EPS แน่น1 ปอนด์ไม่ย่อยไม่ยุบไม่ลามไฟนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิต พิสูจน์ว่าผนังลายไม้เนี่ย ลายไม้ฝาเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะหักไหม นะครับ ลายไม้ฝาเนี่ยมันจะมีอยู่2ด้านนะฮะด้านนี้ก็จะเป็นลายไม้ อีกด้านนึงก็จะเป็นสีแบบนี้ สีเป็นลอนลูกฟูกอย่างนี้นะครับภายในเนี่ยฮะ อันนี้ท่านภายในเนี่ยท่านจะเลือกเป็นสีขาว สีเทาสีดำสีไม้อะไรก็ได้ทั้งหมด ภายนอกก็จะเป็นลายไม้ฝาแบบนี้ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ มา ทดสอบว่าความแข็งของหลังคาของผนังเนี่ย มันแข็งจริงไหมระยะ4 เมตรเนี่ยผมเนี่ย74 กิโลเนี่ยจะขึ้นไปยืนไปเดินเนี่ยมันจะหักไหมนะครับเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้อง ทดสอบให้ดูเพื่อท่านที่จะได้นะเพื่อท่านที่จะได้ไม่ต้องไปตีโครงข้าว ให้เปลืองเงินเปลืองแรง เปลืองลวดเชื่อม เปลืองน็อตอีกเป็นหมื่นๆตัวสร้างบ้านหลังนึงที่ใช้น็อตเป็นหมื่นตัวในการที่เราจะไปยิงฝายิงโน่นยิงนี่ยิงในยิงนอกเนี่ยนะฮะ ยิงน็อตเป็นหมื่นตัวท่านลองคิดดูสิครับว่า เราต้องใช้แรงงานเท่าไหร่ นะครับใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่ มันเปลืองไปหมด นะครับอ่ะ เดี๋ยวทดสอบ ผนังเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบ แบบลายไม้ฝา กับแบบลอนตรง ลอนตรง ลอนตรงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ฮะ อันนี้จะทดสอบอันนี้ก่อน เดี๋ยวจะให้ พนักงานยกตัวนี้ขึ้นไปให้ผมเดิน ทั้งสองแบบเลย เนี่ยนะครับ ผม74กิโลระยะจากนี่มาเนี่ย4 เมตร นะฮะ ไม่แข็งแรงไหมฮะ เหตุที่มันแข็งแรงเพราะว่าโฟมเนี่ยมันแน่น1 ปอนด์ นะฮะแล้วก็ ที่เห็นเป็นร่องๆเนี่ยก็จะเป็นร่องระบายอากาศแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับผนังด้วยท่านไม่ต้องไปเปลืองเงินตีโครงข้าว ทาสียิงน็อตอีกเป็นหมื่นๆตัวไม่ต้องแล้วนะครับเบ็ดเสร็จเลยนะฮะเดี๋ยวจะบอกวิธีการติดตั้งด้วยวันนี้ โอเคผ่านนะครับ แผ่นที่2พนักงานยกลง ยกตัวนี้ลง พวกนี้มายกอันนี้ไป อันนี้ก็4 เมตรถ้าท่านจะสั่ง9 เมตร10 เมตร12 เมตรแผ่นเดียวยาวไปเลยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร นะครับ อันนี้เนี่ย จะเป็นการรีด เพื่อ ให้มันมีมิติ ของเป็นฝาไม้ ดูแล้วมาดูด้านข้างมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะฮะ อันนี้ร่องระบายอากาศในตัว ใช้เป็นประโยชน์นะ โฟมเนี่ยนะฮะกดเข้าไปเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ ฝรั่งจีนมาเห็นงง ทำไมไม่หัก โอเคนะครับ ต่อไปนี้ก็จะ มาพูดถึงวิธีการติดตั้งก็มี2วิธี วิธีที่1วิธีที่1พนักงานยกตีช่างตี เนี่ยก็เอาช่างตีมาทำ ใครอยากจะไปติดตั้งติดอะไรก็เดี๋ยวบอกให้ช่างตีไปทำให้ทั่วประเทศเลย นะครับ ช่างตียกไปติดตั้งให้ ท่านผู้ชมเขาดู เอาวิธีที่1ง่ายๆก่อน ท่านเห็นแล้วท่านจะอ๋อ ง่ายเนาะไม่ต้องไปเปลืองโครงเหล็กอีกแล้วนี่ ไม่ต้องเปลืองโครงเหล็กเอาแปะเสาก่อน แปะเสา แปะเข้าไปถือไว้แปะไว้ถือไว้แปะไว้ยกไว้ยกไว้ อีกคนหนึ่งยกอีกแผ่นหนึ่งมาอีก2คน เห็นไหมฮะ มองมาก็จะโอ้ เป็นไม้ฝาเนาะแต่ข้างในปุด้วยโฟม EPS แน่น1 ปอนด์เย็นเงียบ เวลาพระอาทิตย์สาดส่องเข้ามาตอนบ่าย 2บ่าย 3ก็ไม่ ร้อนมาทางนี้ทางนี้ทางนี้วิธีที่1เนี่ยมันจะง่าย เอามาแปะนี่เลยแปะนี่เลยชนกันเลย มาทางนี้ทางนี้ ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็เอามาแปะนี่ มาดูมุมกล้องนี่ ถ้าท่านอยากจะให้มันสวยงามท่านก็ปาดตรงเนี้ยตัดตรงเนี้ย45 องศา แล้วมุมต่อมุมมันก็จะมาชนกัน แล้วเวลานั้นก็จะมีแฟลชชิ่ง ครอบ สวยงามปิดเรียบร้อย กันน้ำฝนไหลเข้า นะครับ ปาด45 องศา นะ แล้วก็ แผ่นถัดไปเราก็จะเอาแผ่นเนี่ยมาครอบลงแล้วลิ่มข้างล่างมันก็จะมาสวมตรงนี้ สวมตรงนี้ แล้วข้างในลอนมันก็จะมาขบกันข้างในฝ้า ผนังภายในมันก็จะมาปิด ครอบกันเข้าไปว่างั้นเถอะนะครับทีนี้ก็เราจะเอาน็อตเนี่ยแบบเนี้ย น็อตแบบเนี้ยนะครับเพราะตอนนี้มันหนาต้อง10 เซนใช่ไหมล่ะเราก็ต้องใช้น็อตยาว 5-6 นิ้วเลยนะฮะหายากในท้องตลาดนะครับ แทบจะไม่มีเลยมั้งวางกันเถอะเอาทีนี้ เราก็ยิง เวลายิงเราก็ยิงซ่อนๆหัวน็อตหน่อยยิง ทะลุมายิงเหล็กนี่เลยหัวนี่ก็เป็นหัวเหล็กแล้วก็โอลิงที่ซึ่งเป็นยางเนี่ยกันน้ำเนี่ย ทนความร้อนได้90 องศาไม่ต้องห่วงเรื่องโอลิงนะครับเพราะเราคัดเลือกมาแล้วว่าโอลิงเนี่ยจะต้องไม่ no name ต้องมีคุณภาพในการ กันความร้อนไม่ใช่ใช้ไปโอลิงยุบหายละลายไปกับความร้อนนะฮะก็ไม่ได้อันนี้เราคัดสรรมาให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของโอลิงตรงนี้ ใช้กับหลังคาได้ด้วย นะฮะเย็บแบบนี้นะครับมันก็จะเย็บ แต่มีเงื่อนไขว่าก่อนจะเย็บสมมติท่านผู้ชมเลือก ผนังลายไม้ ก็ผมก็จะให้สีคล้ายๆกับลายไม้เนี่ยมาพ่นหัวน็อตก่อน พ่นหัวน็อตให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปยิงเวลามองมาไกลๆมันก็จะกลืนไปกับลายไม้เลยมองไม่รู้ว่าเรายิงน็อต นะครับการเก็บรายละเอียดนะครับอันนี้คือวิธีที่1ผ่านไปแล้ว วิธีที่2เดี๋ยวเรามาดู วิธี2ยกอันนี้ไปเก็บยกอันนี้ไปเก็บ วิธีที่2ถ้าท่านผู้ชมไม่เอามาอมเสาไม่เอามาหุ้มเสา อยากจะเพิ่มความสวยงามให้กับ บ้าน เราก็ใช้เราก็โชว์เสาด้วยอะไรด้วยแล้วก็อาจจะเอาเฟรมตัวยูอลูมิเนียมที่เราจัดไปให้เนี่ย <coughs> แปะเสาก่อนนี่ แปะเสาแบบนี้ นี่นะฮะ เนี่ย แปะเสาให้เรียบร้อย เสานี้อาจจะเป็นเสาเหล็กเสาปูนเสาไม้ได้หมด เราก็จะเอาสกรูหัวเหล็กหัวไม้ ยิงเข้าไป เราจะให้แน่นๆหน่อยก็เอาสัก60 เซนตัวหนึ่ง60 เซนตัวหนึ่ง60 เซนตัวหนึ่ง แต่ก่อนที่จะเอาตัวนี้แปะเข้าไปเนี่ย นะครับ ก็เอาซิลิโคน ซีลให้เรียบร้อยแล้วค่อยแปะ ไม่ใช่ยิงเสร็จแล้วค่อยไปแปะนะครับ เดี๋ยวรั่ว เนี่ยซีลข้างในเลยต้องย้ำช่างเลยนะครับท่านเจ้าของบ้านย้ำช่างเลยเอาซิลิโคนยิงหนาๆให้ฉันก่อนนะครับ แล้วก็แปะพอแปะเสร็จปุ๊บไอ้เจ้าซิลิโคนที่เรายิงไว้เนี่ยมันก็จะไป ซีลไว้ให้เราภายในให้เรียบร้อย ถ้าเราซีลภายในแล้วภายนอกแทบจะไม่ต้องซีลเลยก็ได้นะครับแปะเสร็จปุ๊บก็วิธีการเอาผนังเข้าช่างสีเข้าไป ผนังเสียบเสียบเข้าไป ดันเข้ามา เอาวางลงวางลง ไม่เป็นไรวางพอให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจพอแล้ว ว่าแนวทางจะมาอย่างนี้ นะครับเห็นไหมฮะ ทางยาวมาก่อน เห็นไหมฮะ ถ้าทำแบบนี้ก็จะได้อีกมิติหนึ่งได้อีก มุมมองหนึ่งนะครับ เฟรมตัวยูข้างล่างทำเหมือนกันกับด้านข้าง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเข้ามาชน ในนี้นะครับ เฟรมตัวยูเฟรมตัวยูมีประโยชน์อย่างไรมีประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูข้างใน เห็นไหมฮะ ภายในมันก็จะเรียบแบบนี้เห็นไหมฮะเนี่ย เขาเป็นเฟรมตัวยู เอาเดี๋ยวยกผิดวิธียกขึ้นมาใหม่ เอาเฟรมตัวยูให้มันอยู่ข้างในแบบนี้ เห็นไหมฮะ แต่พื้นเนี่ย ควรจะปูพื้นให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเอาตัวนี้เข้ามาวาง นะครับ แล้ว ก่อนที่จะเอาตัวนี้วางก็ต้องฝังพุกยิงน็อตสกรูหัวแบนให้เรียบร้อยซีลซิลิโคนให้เยอะๆก่อนกันน้ำซึมเข้ามา แล้วบริเวณนี้ ก็ซีลซิลิโคนกันฝุ่นเข้า นะครับ จากนี้มาเนี่ยจะ4 เมตรหรือ5 เมตร ก็เรียงขึ้นไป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  ข้างบน วิธีเข้า เอาให้ละเอียดวันนี้นะครับ ถ้าอยากจะมีบ้านสวยๆต้องดูให้จบ ผ่าเจ้าเฟรมตัวยูตัวเนี้ยอลูมิเนียมเนี่ย ผ่าออกครึ่งหนึ่ง แล้วเอาครึ่งหนึ่งเนี่ย เอาครึ่งหนึ่งของมันเนี่ยนะครับ เอาไปยิงแปะ ด้วยน็อตสกรูกับโครงเหล็กหรือคานปูนก่อน นะฮะแล้วก็เอาตัวเนี้ย เสียบโป๊ะเข้าไปฝั่งข้างนอกก็ยิงรีเวท แล้วที่เหลืออีกครึ่งนึงที่ผมผ่าไว้เมื่อกี้เนี่ยก็เอามาแปะใส่ก็ปิดกลายเป็น ขอบบัวกลายเป็นคิ้วเป็นในตัว ไม่ต้องไปติดบัวไม่ต้องไปติดคิ้วให้เปลืองเงินเปลืองงบประมาณ แล้ว ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่เฟรมโครงเข้าใดๆทั้งสิ้น อย่างที่เห็นผมยืนให้ท่านดูแล้วเมื่อกี้นี้4 เมตรถ้าไม่หักเนี่ย ท่านวางใจได้เลยว่า ไม่ต้องไปเปลืองงบประมาณตีโครงเข้าอีก บางคนโอ้ยมันแพง เมตรนึงต้อง700-800ฉันไปมุงฝา ไปปลูกข้างในดีกว่า มันถูกดี ท่านไม่รู้ ท่านเอาบินมากองรวมกันแล้วเนี่ย แพงกว่าตัวนี้ แต่ซื้อโน่นนิดนี่หน่อยนะใช่แต่พอเอาบินมารวมกองกันแล้วบวกค่าแรงแล้ว แพงกว่าตัวนี้แล้วระยะเวลาการทำงานก็จะนานไม่เสร็จเร็วเหมือนตัวนี้ ท่านคิดดูนะครับว่าการที่ท่านปลูเนี่ยปลูในเนี่ยจะปลูด้วยอะไรก็แล้วแต่ ต้องยิงน็อต ยิงพรุนเลยแล้วโครงเข้าเนี่ยจะต้องใส่60 60 60 60ไขว้เป็นตาบังคอต แล้วค่อยเอา วัสดุอื่นๆมาแปะ วัสดุอื่นๆมาแปะแปะเสร็จก็ต้องมาโป๊ทาสีอีก ทาไปทามา3เที่ยวก็ไม่อยู่ไม่นวลไม่สวยอีกก็ต้อง 3-4 เที่ยวเปลืองงบประมาณเข้าไปอีกเปลืองแรงอีกเลอะเทอะเปื้อนไปหมด นะครับอันนี้พูดถึงความสิ้นเปลือง แล้วระยะยาวๆเนี่ยนะครับนานๆไปเนี่ย ร้าว ตามคอตามรอยต่อหมดเลย แล้วก็อย่าว่าถูกนะครับ อย่าไปลองทำใช่นะครับว่าโอ้ยเดี๋ยวลองทำดูก่อนอันนั้นมันถูก ไปซื้อนั่นแผ่นไม่กี่บาทไปซื้อนี่แผ่นไม่กี่บาทไปซื้อโครงเข้าเส้นไม่กี่บาทอย่าลืมนะครับว่าโครงเข้าเนี่ยมันไม่ได้เปลืองแต่เฉพาะเหล็กอย่างเดียว ไปเปลืองไฟในการเชื่อม นะช่างตีเชื่อมเยอะไหม
ใช่ครับ เยอะครับใช้เวลานานด้วย
โอ้โห ลวดเชื่อมอีกกล่องละเป็นร้อย ไฟอีกกว่าจะเชื่อมเสร็จเป็นตารางบางคอสแล้วค่อยมาแปะแปะเสร็จก็เปลืองน็อตหัวแบนไอ้น็อตสกรูเล็กๆอ่ะ6 ขุนนะเสียบยิงไปอีกมันเป็นพันๆตัวเป็นหมื่นตัวบ้านทั้งหลังเนี่ย อันเนี้ยผมจะเอามาทำออฟฟิศที่โรงงานผม นะครับแต่ลูกค้าได้มี เอาไปทดลองไม่ใช่ทดลองซื้อไปใช้บ้างแล้วล่ะวันนี้ผมเพิ่งมาเปิดตัวเป็นทางการวันนี้แหละนะครับ อันนี้อธิบายให้เข้าใจว่า มันประหยัดยังไง อย่าหลงทางคิดให้ถูกคิดให้เป็นนะครับว่ายังไงเนี่ยผมพยายามคิดหาผลิตภัณฑ์และประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าเนี่ย ได้ใช้ของดีแล้วก็ถูกไอ้คำว่าถูกของผมในความหมายเนี่ยถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับผนังวิธีคิดวิธีทำเดิมๆเนี่ย ของผมยังไงมันก็ต้องถูกกว่าเพราะถ้ามันไม่ถูกกว่าผมขายไม่ได้ แล้วถ้าเกิดไม่ดีกว่าไม่ทนกว่าผมขายไม่ได้ถูกไหม ถ้าแล้วเราก็จะต้องคืนกำไรบางส่วนเนี่ยที่มันเหลือจากงบประมาณเดิมเนี่ย นะฮะกลับคืนไปให้ ผู้บริโภคคืนในรูปแบบเนี้ย นะแทนที่ท่านจะไปปุในปุนอกตีโครงเข้าทาสี ตกตารางเมตรหนึ่งสมมติ 1,500อย่างของผมเนี่ยตกตารางเมตรหนึ่ง ไม่ถึงพันอย่างเงี้ยเอาง่ายๆคิดแบบกลมๆเลยเนี่ย รวมๆกันแล้วเนี่ยมันตกตารางเมตรละ 1,500 แน่ๆปุในปุนอกโครงเข้าเนี่ย นะฮะ แล้วคุณจะได้ในเรื่องของน้ำหนัก โทรมาโอ้ยบ้านฉันทรุดไปรื้อออกให้หน่อยเอาผนังปิงปองไปใส่เลยมันจะได้ไม่ทรุดต่อ ก็อย่าเพิ่งไปรอให้มันทรุดเวลาจะก่อสร้างบ้านหรือต่อเติมเนี่ยเอาผนังปิงปองไปวางเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผนังเนี่ย มันน้ำหนักแค่4กิโลต่อเมตรเนี่ยจากเนี่ยมันเนี่ย1 เมตรเนี่ยหนัก4กิโล นะครับ แล้วก็ไอ้เม็ดที่ชีตตัวเนี้ยท่านก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นสนิม เพราะว่าชุบอลูซิง AZ 70 AZ 150 มาแล้ว จากโรงงานผลิตเหล็กคอยที่เราสั่งเข้ามารีดขึ้นรูปให้ท่านเนี่ย แล้วก็เอามาประดิษฐ์เป็นชิ้นงานใหม่แบบเนี้ย นะครับ บางท่าน ต้องยกเครดิตให้ท่านเจ้าอาวาสวัดปทุมพนาวาสนะครับ ท่านเอาไปทำเป็น ห้องน้ำ ใช้ได้ดีด้วย ติดก๊อกติดท่อติด กระจกติดราวแขวนผ้าได้สบาย นะฮะถ้าใครอยากไปดูเราไปดูวัดพนมพนาวาสฉะเชิงเทรา นะท่านเอาไปใช้ผมก็ที่แรกก็ไม่รู้หรอก ท่านเจ้าอาวาสบอกว่า เอ๊ะ คุณนฤชิต ผมเอาอาตมาเอามาทำผนังได้เลยนี่ ใช่ไหม ก็เลยได้ไอเดียจากท่าน งานมันก็จะสอนเราไปเรื่อยๆลูกค้าคนนู้นมาบอกทำแบบนี้คนนั้นมาบอกแบบนี้ ก็ได้ไอเดียจากหลายๆคนเอามารวมกัน ก็มาบอกวิธีการติดตั้งให้ท่านผู้ชมได้เอาไป ใช้ ก่อร่างสร้างบ้านเพื่อให้เย็นและประหยัดเนี่ยบางทีโทรมาจากอเมริกาโน่นนะฮะโอ้ยแฟนฉันเป็นฝรั่งเห็นคลิปเอาคลิปให้เขาดูแล้วเขาบอกว่าไม่เคยเห็น ทำได้ยังไงเนี่ย 4-5 เมตรขึ้นไปยืนไม่หักบ้านมันหักหมดอ่ะ มันไม่เชื่อไปลองดูดิ ลองไปยืนลองเอาพาดอย่างผม5 เมตรเราไปขึ้นไปเดินกันดูมั่งดิหักไหม ฝรั่งเห็นฝรั่งยังงงอ่ะเอาฝรั่งที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยซื้อไป มุงไปแอมเต็มไปหมดเพราะอะไรเขาอยู่เมืองหนาวมาแล้วมาอยู่บ้านเราเขาร้อนเขาอยู่ไม่ได้ นะปลูกบ้านทั้งทีก็เอาให้เย็นๆเอาให้ดีๆแล้วก็ ท่านมั่นใจได้ว่า ถูกถ้าเอาไปเทียบกับวิธีการก่อสร้างวิธีทำผนังเดิมๆเนี่ยยังไงถูก นะครับ เนี่ยอย่างโรงรถที่ผมทำไว้เนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะซูมไปได้น่ะกล้องน่ะเดินไป เห็นไหมผมใส่เหล็กกี่เส้นน่ะ นั่นน่ะ เดี๋ยวผมก็จะเอาหลังคามุงพาดเลยโผล่ไปข้างหลัง1 เมตรโผล่ไปข้างหน้า1 เมตรจบเห็นไหมฮะ เนี่ยเปลืองเหล็กไม่กี่เส้นน่ะโรงรถผมนะ แล้วดูข้างบนเนี่ยโรงงานผมเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย โครงถักนี่ยังไงก็ต้องใช้เพราะมัน20 เมตรแต่แปเนี่ยสังเกตดูเนี่ยนะ ใส่แปทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4ตัวเนี่ย ข้างละ4ตัวเนี่ย ถ้าลองไปใช้ แปทีเนี่ยน็อตเป็นหมื่นตัวท่านยิง7 วันก็ไม่จบ ยิงน็อตเป็นหมื่นตัวนะ คิดง่ายๆแค่ยิงน็อตก็หมดเวลาแล้ว เหมือนกันถ้าท่านมาทำโครงผนังแบบเนี้ยตีโครงเข้าปุในปุนอก บางคนเนี่ยไปเอาโฟมยัดอีกนะยัดไปยัดมาหนูวิ่งเข้าไปแทะ เรื่องจริงอะถามว่าทำไมรู้ก็ลูกค้าโทรมาเล่าให้ฟังหมดอะไอ้ที่รู้ๆนี่ไม่ได้ว่าเก่งหรือฉลาดอะไรแล้วลูกค้าโทรมาเล่าให้ฟัง เขาซื้อมาที่ไหนมาไม่รู้อะอยู่ๆโทรมาด่าผม มันไม่ยุบไม่ย่อย ไม่แฟบไง มาเลยมาเลย ไหนบอกรับประกันผมก็วิ่งไปดูผมวิ่งไปดูเสร็จปุ๊บอ้าวมันไม่ใช่ของปิงปองนี่หว่า มาให้ผมเคลมไม่ได้ผมก็ไปเปิดดูปรากฏว่า โฟมหนาประมาณ5 เซนมั้ง แง้มขึ้นมาดู มันแฟบเหลือแค่เนี้ย ระวัง ไม่งั้นผมไม่ได้สิทธิบัตรหนึ่งเดียวหรอก นะ อย่าคิดไปทำ เอง แล้วปัญหามันจะตามมาเยอะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะ เนี่ยซื้อไปเนี่ยมันก็ถูกกว่าที่ท่านไปทำเดิมๆอยู่แล้ว สะดวกสบายกว่า ก็ ลายไม้ลายสีนะดูเอามาให้ท่านผู้ชมดูลายสีหน่อยสินะ นี่ก็สีเทา อีกอันหนึ่งผนัง แนวตั้งยกพนักงาน คลิปนี้ยาวๆหน่อย ฟังให้ละเอียดไปเลย จะได้ไม่ต้องโทรมาถาม พนักงานรับโทรศัพท์ 3-4 คนก็รับไม่หวัดไม่ไหว บางทีตีหนึ่งตีสองก็ยังโทร ถามไปถามมาคุยไปคุยกันมาบอกอยู่ลิเบียอย่างเงี้ย บอกอยู่อเมริกาอย่างเงี้ย อ๋อเรารู้เลยว่าบ้านเรากลางคืนบ้านเขา กลางวันเราก็ไปว่าเขาไม่ได้นะ วิธีเสียบ อันนี้แนวตรงนะครับอันนี้ตรง วิธีตรงเอาด้านนี้เข้าเอาด้านนี้เข้า เอาด้านนี้เข้านะครับ
เดี๋ยวนั่นจะ
ผมทำท่าให้ดูเฉยๆนะ เดี๋ยวเวลาติดตั้งเสร็จแล้วจะถ่ายคลิปให้ดู อะไรเข้าแล้วไปไม่ต้อง ไปเดี๋ยวทำท่าอย่างนี้มันจะเข้าไปอย่างนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวคือเดี๋ยวทำท่าให้ท่านผู้ชมดูเฉยพอ เนี่ยมันจะเข้าไปอย่างนี้เข้าเหมือนกับผนังด้านลายขวางกันแหละอันนี้ก็จะเข้ามาในนี้เสร็จปุ๊บก็เอารีเวทเย็บ เพื่อให้มันยึดติดกับผนังตัวนี้นะครับเนี่ยหลักการเดียวกันกับลายขวางกันแหละนี่ก็อย่างนี้ นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งจะติดตั้งประตูวงกบทำยังไง ผมแนะนำว่าเข้าตัวนี้ไปให้หมดเลยเต็มแผงเลย แล้วก็ไปเจาะ พอเจาะเสร็จปุ๊บก็เอาเจ้าเฟรมตัวยูนี่แหละสวม โดยรอบแล้วก็เย็บรีเวทแล้วก็ หน้าต่างเท่าไหร่ สวมเข้าไปสกรู ติดตั้งซิลิโคนซีลจบ เอาแบบนั้นเลยนะครับวิธีการติดตั้งง่ายๆเนี่ย เสร็จสิ้นวิธีการเนี่ยอันนี้ลายตั้งลายนอนเห็นไหมเนี่ย เนี่ย มันก็จะเข้ามาอมแบบนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะฮะเนี่ย ซิลิโคนซีลตรงนี้ด้วย รีเวทเย็บ รีเวทจะต้องเป็นหัวสีขาวสีเดียวกันกับ ไอ้นี้ PV ไอ้อะไรนะอลูมิเนียมขาวด้วยนะ บางคนไปเอารีเวทเงินมองไปเห็นหัวรีเวทเวอร์ไปหมดเลยช่างก็มักง่าย นะฮะ ก็ต้องระวังถ้ารอยต่อตรงนี้ มันมาขบกัน ก็ต้องเอารีเวทเย็บไม่ใช่เอารีเวทขาวมาเย็บอีกมันก็จะเห็นหัวรีเวทอีกก็ต้องเอาหัวรีเวทน่ะพ่นสีเอาสีที่มันใกล้เคียงกับผนังเนี่ยนั้นๆเนี่ยเย็บปึ้ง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 เนี่ยให้มันไว้ลายช่างไทยหน่อย นะครับไม่ใช่ว่าทำแบบสุกเอาเผากิน นะครับ ใครๆสร้างบ้านเขาก็อยากจะได้ละเอียดได้ดีกันทั้งนั้นฝากช่างไว้ด้วย เพราะว่าทำไปมันก็ต้องเผื่อเขานึกถึงเราเขาจะได้มีญาติมีพี่มีน้องเขาก็จะแนะนำให้เรามีงานทำไปต่อเนื่อง นะครับอันนี้ผมก็จะทำเป็นออฟฟิศผมนะ ออฟฟิศโรงงานผลิต แห่งที่2เนี่ยกำลังจะเปิดเร็วๆนี้ เนี่ยตอนนี้ก็โครงสร้างเสร็จหมดแล้วก็เหลือติด overhead ติดเครนเอาเครื่องจักรมาลง นะครับ แล้วก็มีบ้านพักคนงานอยู่ข้างหลัง นะครับข้างหน้าก็เป็นภูเขา เนี่ยนะฮะ เลยเขายีเที่ยงมาหน่อยนึงเลยเขื่อนลำตะคองมาหน่อยนึงอยู่ซ้ายมือนะครับถ้าท่านใดจะมาที่โรงงานเนี่ยอีก2 เดือนก็มาได้เลยแต่ตอนนี้ไปที่ร้านก่อน ที่ร้านปิงปองนะข้างในสีคิ้วตรงตีนสะพานลอยนั่นนะสังเกตดูเวลาเข้าไปก็มองเห็นสะพานลอยคนข้ามเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็เจอเลย นะฮะพาช่างมาด้วยถ้าท่านเจ้าของบ้านไม่เข้าใจหรือต้องการเห็นชิ้นงานจริงก็พาช่างใส่รถมาด้วยนะครับหรือท่านใดไม่มีช่างผมก็จะพาช่างไปทำให้ท่านก็คุยราคาค่างวดกับช่างเองช่างตีมา เนี่ยเดี๋ยวพาช่างตีไปเอาออกห่างกันหน่อยมัน ออกห่างกันไว้ นี่ ใส่แมสกันหมดนะครับมีผมคนเดียวไม่ได้ใส่ก็คงไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พาช่างให้ช่างตีไปทำนะ ติดตั้งค่าแรงก็ ไม่แพง แป๊บเดียวจบเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะผนังจะออกมาอย่างนี้นะ เห็นไหมมองมายังได้มิติเลยเห็นไหมนะก็แต่ท่านจะชอบนะครับลายตั้ง ลายขวางลายไม่ฝาแต่ข้อสำคัญมาดูนี่ ข้อสำคัญ นี่ซูมให้ท่านผู้ชมเห็นว่าทำไมถึงจะต้องออกแบบมาให้มันเป็นริ้วร่องมาดูทางนี้นี่ เวลาติดเขาติดอยู่แค่นี้ตรงนี้ต้องเว้นไว้ไม่ใช่ไปฉีดไม่ใช่ไปเอาโฟมอัดให้เต็มแน่นเชียร์คิดว่าของดีมั้งนั่นนะไม่ใช่นะ งานเข้าเลยนั่นน่ะเวลาไม่ได้คิดตัวเนี้ยเวลาเขาโดนแดดเนี่ยอุณหภูมิ6 7 8 10ผมถามจริงๆนะครับว่า เหล็กเนี่ย เวลามันร้อนจัดๆเนี่ยคุณว่ามันขยายตัวไหมขยาย ถ้าไม่จริงอย่างที่ผมพูดเนี่ย รางรถไฟเนี่ยรุ่นเท่าแขนเนี่ยเวลาเขา เดินรางรถไฟเนี่ยเขาทำไมปล่อยห่างไว้ประมาณ5 เซนไม่ให้มันชนกัน เพราะว่า เหล็กรางรถไฟเวลาโดนความร้อนมากมันจะขยายตัว เหล็กรุ่นเท่าแขนเนี่ยคุณคิดว่ามันยังขยายนะแล้วเหล็กบางๆอย่างเงี้ยแค่ 0.35 เนี่ยคุณว่ามันจะขยายไหม ขยายยังไง ท่านสังเกตว่าเวลาเรามุงหลังคามิติชีตเนี่ยเวลาแดดออกมากๆเนี่ย เสียงจะลั่นดังป๊ะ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 นั่นแหละมันกำลังขยายตัวเหล็ก เวลามันเย็นมันก็หดเข้าคงที่มัน ขยายอยู่อย่างนี้ทุกเมื่อเชื่อวันอ่ะคุณเชื่อไหมว่ามันจะหลุดออกจากโฟมไหม หลุด ยังไงก็หลุดอย่าเถียง ผมก็เลยจะต้องเป็นจะต้องออกแบบให้เว้นระยะ ประโยชน์ของการเว้นระยะตรงนี้เนี่ยก็คือ เป็นร่องระบายอากาศไปด้วยเพื่อป้องกันการขยายตัวเพื่อไม่ให้ตรงนี้มันหลุดออกจากโฟม ถ้าลูกค้าบางคนอยากจะได้แต่เรียบๆเพราะถ้าเรียบแล้วไม่ทนเนี่ยจะเอาไหม พอใช้ไป3 ปี 2 ปีนี่โป่งเหมือนคนโดนน้ำร้อนลวกนะ จะเอาไหมพอมันพองออกมาพอมันหลุดออกจากโฟมความร้อนก็รั่วเข้าไปในห้องอีก งานเข้าอีก อย่างเงี้ยเนี่ยทน เพราะมันแข็ง แล้วมันก็เป็นร่องระบายอากาศไปในตัวแล้ว นะ ก็ระวังเรื่องการซื้อขาย ต้องซื้อที่ปิงปอง เพราะการออกแบบมันจะได้มาตรฐานแบบนี้เราจะไม่ร่อนไม่หลุดไม่ร่อนไม่หลุดแล้วมันแข็ง4 เมตรเดินไม่หักนะ เคยมีคนจีนบินมาดูผม มันงงเหมือนกัน ฝรั่งที่มาอยู่บ้านเราเนี่ย ก็งง หลังคาอะไรผนังอะไรวะเนี่ย 4-5 เมตรขึ้นไปเดินไม่หักเนี่ย ซื้อกันเป็นแถวหมด นะเอางั้นก็จบคลิปนี้ไว้ แต่เพียงเท่านี้ ยังมีอะไรเพิ่มเติมก็โทรมาถามเอา นะครับสวัสดีครับ